หลบ ครูจะเดิน
หนูก็จะเดินค่ะครู
เอ๊ะ ใครอ่ะ
หืม
ใครอ่ะ
อ๋อ นี่เหรอ เนี่ย เป็นเด็กใหม่ ชื่อ ชื่อมันเดย์
หืมมันเดย์
ไม่ใช่
เฮ้ย
ถ้าไม่ใช่มันเดย์งั้นก็ Tuesday
ก็ยังไม่ใช่อยู่ดี ไม่ใช่ ฉันชื่อ Wednesday อดัม Wednesday
ช่วยด้วยช่วยด้วย
หลบ ครูจะเดิน
หนูก็จะเดินค่ะครู
หลีก ครูจะไปสอน
ครูก็ต้องหลีก เพราะหนูจะไปเรียน
ทำไมมากันแค่นี้
ผมว่าเพื่อนกำลังจะมานะครูใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสอนครับ
เออใช่ ใช่ใช่ครับครูเราเราแป๊บนึง
หรอ จะมีใครมาอีกเหรอ เอ๊ะ เธอนี่มัน หลบ ครูจะเดิน
หนูก็จะเดินค่ะครู ใช่ค่ะ หนูเอง
เอ๊ะ ใครอ่ะ
หืม
ใครอ่ะ
อ๋อ นี่เหรอ เนี่ย เป็นเด็กใหม่ ชื่อ ชื่อมันเดย์
หืมมันเดย์
ไม่ใช่
เฮ้ย
ถ้าไม่ใช่มันเดย์งั้นก็ Tuesday
ก็ยังไม่ใช่อยู่ดี
Tuesday ไม่ใช่งั้นก็ Friday ชื่อ Friday ป่ะ
ไม่ใช่
โอ้ยงั้นก็ Saturday
ไม่ใช่ ฉันชื่อ Wednesday อดัม Wednesday
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยรุดช่วยด้วย
เฮ้ยเธอทำอะไรอ่ะ Wednesday
หยุดนะเด็กใหม่ อย่าทำเพื่อน
หยุดแล้วค่ะ
ฮึ ก็ดี
เฮ้ย เอาแล้วอ่ะแก ครูโหดปะทะเด็กนักเรียนใหม่โหด
ใครจะโหดกว่ากันวะแกว่า
ฉันก็ไม่รู้อะดิ
ครูโหด นักเรียนโหด ครูโหด ผู้ช่วย นักเรียนโหด ผู้ช่วย
ถ้าฉันอยากได้ผู้ช่วยสักคนหนึ่ง จะเป็นใครกันนะ
ก็ ฉันยังไงล่ะ ฉันเป็นผู้ช่วยให้เธอได้นะ
ก็ได้นะติ่ง ต่อไปเธอเป็นผู้ช่วยฉันแล้วกันนะ
ไม่ว่าเธอจะสั่งอะไรเดี๋ยวฉันจะทำตามให้หมดเลย
ขอบใจ
ครูโหด เวลาโดนสัมผัสตัว
ครูครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ออกไป
เฮ้ย
ห้ามจับคุณนะคะ
ทำไมอะครับ
ห้ามจับก็คือห้ามจับ
นักเรียนโหด เวลาโดนสัมผัสตัว
ทำไมห้องนี้มันมืดจังวะ น่ากลัว เวนส์เดย์ เฮ้ย เป็นไรวะ เสร็จแล้ว
ครูโหด โดนแกล้ง
เกมนี้ เราแกล้งครูกันไหม
น่าสนใจ แต่มันไม่ดีนะรุด
เออนะอยากแกล้งอ่ะเพราะแกชอบตีพวกเราจำไม่ได้หรอ พูดแล้วแค้นไปไปแกล้งดีกว่า
มันก็จริงนะ
โอ้ย แผ่นดินไหวบอกว่าเมื่อกี้อะ โอ้ย ใครคนเนี้ย ใครอ่ะ เฮ้ย ใครอ่ะ โอ๊ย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 
ไปไปไป
โอ๊ย
เกิดอะไรขึ้นคะครู
โอ๊ย ไม่รู้อ่ะใครแกล้งฉัน ไม่รู้นะใครมาแกล้งอ่ะ
นักเรียนโหด โดนแกล้ง
ติง
อะไร
พวกมันจะแกล้งฉัน
ฉันได้ยินแล้ว จะให้ฉันไปจัดการมันก่อนเลยดีไหม
เอาตามที่สบายใจเลย ขอแบบจัดหนักจัดเต็ม
ได้ เดี๋ยวมา
<laughs>
ไหนยาเสียหมีไม่เห็นมีเลย
เมื่อกี้ฉันเห็นจริงๆนะ
ไหนเสียหมี
เมื่อกี้ฉันเห็นจริงๆนะ
รูปร่างหน้าตาเป็นไงเสียหมี
มันเป็นมืออะมืออย่างเดียวเลย
ฮะเป็นมืออย่างเดียวบ้าปะเนี่ยมีจริงด้วยเหรอ
มีสิ
เฮ้ย เสียงใครอ่ะ
มืออย่างเดียวอ่ะก็อยู่ข้างๆเธอไงล่ะ
เฮ้ยเสียหมีได้ยินไหม
ได้ยิน อยู่ไหนอ่ะ
เอ้า เออนั่นเนี่ยอยู่ไหน
มองฉันไม่เห็นเหรอฉันก็อยู่ที่ไหล่ของเธอไงล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยรถรถเฮ้ย เฮ้ยรถรถรถ
ฉันจัดการให้แล้วนะกรีดสาวแตกเลย
ดีมาก รู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร
ครูโหดเมื่อมีแฟน นักเรียนโหดเมื่อมีแฟน
คนนี้คือใครอ่ะ
ก็ ก็แฟนฉันเองนี่ล่ะ
โอ้ แฟนเธอเองเหรองั้นฉันไปดีกว่า
โอ๊ยเอาไงอะ
เอาไงอ่ะ
แล้วไงอะ
แล้วไงอ่ะ
ยังไงอะ
ยังไงอ่ะยังไงยังไงยังไงฟังให้ชัด
ยังไงยังไงยังไง เออนี่ก็ฟังอยู่ครับ
เออ
เออ
ว่าไงนะ
เอาให้พูดอะไรเยอะวะ
เออ
เออ
รักนะเว้ย
เออรักเหมือนกันนะเว้ย
เออ
เออ
รักนะเว้ยเวสเดย์
นักเรียนโหด เครื่องดื่ม
เป็นอะไร
หิวน้ำอะ
เอ้าถ้าเธอหิวน้ำเธอก็ บอกให้แฟนของเธอไปเอามาให้สิเห็นยืนซื่อบื้ออยู่ตรงนั้นน่ะ
ก็ได้ นี่เธอ เราขอเอสเปรสโซ่สี่ช็อต
ไม่มี
เห็นไหมไม่มี
เอ้า ถ้าไม่มี เอสเปรสโซ่สี่ช็อตเธอก็เอาอย่างอื่นสิ
งั้นเอาอะไรก็ได้ ขอขมๆ
เอาไป อเมริกาโน่ ไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาล
อร่อย ขมดีเหมือนชีวิตฉันเลย
ใช่ ชีวิตเธอมันโคตรขมเลย